เพื่อนครูครับก็จะเป็นหน้าที่ของสมพงษ์อุมวันเดี๋ยวน้องพร้อมต่อไปหาท่านสักหน่อยครับสมพงษ์อุมวันวันนี้เรื่องครูบาอาจารย์มีอะไรบ้างเขาจะได้ฟังกันตรงนี้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไม่ทราบว่าจะต่อได้ไหมเนี่ยแต่ปกติก็จะไม่มีปัญหาเนาะ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม นะ ก็บางครั้งบางทีเนี่ยคลื่นอยู่แถวริมโขงนี่อาจจะต่อยากหน่อยนะครับนะยังต่อไม่เข้าเลยนี่ขอประทานอภัยด้วยเนี่ยเดี๋ยว เออเนาะอ้าวโอนสายไปไหนแล้วครับพวกคุณ เดี๋ยวนะผมต่อไปใหม่นะฮะ ไม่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 ต้องต่อมาหาผมนะครับอ้าตกลงอะไรครับ เดี๋ยวนะฮะอ้าวมีมีการ เอ๊ยยังไงเนี่ยผม อ่ามาแล้วมาแล้ว ยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะครับ ขอประทานอภัยด้วยครับโทรศัพท์บางทีมันก็รวนนะ อ่ากำลังท่านท่านไม่ต้องโทรมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมโทรกลับครับ ท่านอ่าท่านสมพงษ์ครับถ้าโทรคุณโทรมามันก็ชนกันกับผม ได้ไหมนี่ โอ้ เดี๋ยวสักครู่นะ ตายละ อ้าวสายโอนนะครับ ยังไงนี่ ขออภัยนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตต่อให้ได้ สมพงษ์อุมวันเอาอีกทีอ้อเดี๋ยวนะสักครู่นะฮะ อ่า ลองดู อ้าวมาแล้วได้ไหมคะเนี่ย
สวัสดีครับลุงพร้อมครับ
เออแต่ว่าเออยังไงเนี่ยผมไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้เอาได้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 ไหมครับได้พูดอีกทีครับได้ไหมครับ สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวนะฮะ มีปัญหาแล้วเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องต่อให้ได้แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวต้องต้องต้องขออนุญาตขออ่าขอไอ ขอขอขอเช็คเครื่องแป๊บหนึ่งนะท่านพงษ์ไม่ต้องไปไหนนะไม่ต้องต่อมาครับผมนะไม่ต้องเลยนะ อ่าในขณะที่รอโทรศัพท์ท่านสมพงษ์เมื่อวันนี้ครับทางท่านสุภชัยโพสุบอกว่าลุงพร้อมครับ อ่านไม่หมดนะครับหน่วยแพทย์แผนไทยของกรมแพทย์แผนไทยที่จะลงมาดูแลพี่น้องชาวนครพนมจุดแรกคือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพฤษภาคมอ๋อเหรอ อ้าวจริงหรือเปล่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพฤษภาคมที่ตลาดพูนสุขอำเภอศรีสงครามนะครับส่วนพลสวรรค์จะเป็นวันที่หกที่เจ็ดอ๋อครับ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 ได้เลยนะฮะบรรดาพี่น้องก็ไปตามนี้กันแล้วกัน อ่าวันที่อ่ายี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าพฤษภาคมนะฮะที่ตลาดพูนสุขนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อไปหาท่านมงคลท่านสมพงษ์มาวันใหม่นะครับแป๊บหนึ่งฮะ ห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูนะครับเดี๋ยวสักครู่สักครู่ครับ เครื่องอาจจะแห้งนะครับอ่ะ ต่อไม่ได้อีกนะฮะเอ๊ะเป็นยังไงอ่ะ ลองดู ท่านสมพงษ์ต่อมาใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงพร้อมครับ
อ่าครับผมได้รับได้ไหมครับเนี่ย
ได้แล้วครับผม
อ่าเชิญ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 
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับเช้าวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนิดหน่อยนะโผล่ขึ้นมาโอนสายกันอุตลุดเลยนะครับมาวันนี้ฟังข่าวหน่อยกันแล้วกันนะครับหลังจากเปิดภาคเรียนนะออนไซต์อย่างเต็มที่ในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในระดับกรมหรือในระดับเขตพื้นที่นะครับผู้อำนวยการเขตพื้นที่ก็ได้ออกตรวจเยี่ยมโรงเรียนต่างๆเพื่อทราบปัญหาอุปสรรคในการที่เปิดภาคเรียนแบบออนไซต์นะครับล่าสุดนะครับนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็ได้เปิดเผยบอกว่าภาพรวมของการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบของออนไซต์ที่ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์นะครับก็พบว่าการดำเนินงานต่างๆนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับโรงเรียนดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า และก็แผนเผชิญเหตุที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดนะครับเช่นการปฏิบัติตามมาตรามาตรการ หกหกเจ็ด นะครับมีสถานศึกษาที่กักตัวในโรงเรียนนะมีสถานที่กักตัวในโรงเรียนและก็กำหนดพื้นที่ให้เด็กในกลุ่มเสี่ยงสูงเข้ามาเรียนในโรงเรียนได้นะครับซึ่งก็จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและก็นักเรียนเป็นอย่างมากนะครับนอกจากนี้ก็ยังพบว่านักเรียนนั้นมีความสุขที่ได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้งนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องความสุขใจนะครับวันนี้แล้วนะครับน้องสมฤทัยและน้องเอ็มออนจันดลจากสกสคบอกมาว่าทางท่านปริญญาธรเสนาก็จะนำโครงการสกสคจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการนะครับออกให้บริการพี่น้องเพื่อนครู ที่ โรงเรียนบ้านเหล่าบดาตำบลโพนบกอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะครับวันนี้เริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะครับข่าวจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับโดยท่านประกรณ์มณีประกรณ์ก็ส่งข่าวมาบอกว่าขอเชิญชวนสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดนะครับสมัครเป็น สมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทยหรือมีตัวย่อว่าสสอคนะครับโดยเปิดรับสมัครนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับโดย ท่านที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับได้รับการตอบรับแล้วก็จะได้เงินสงเคราะห์ศพนะครับ หกแสนบาทนะครับโดยผู้ที่จะมีคุณสมบัติในการสมัครก็คือสมาชิกสามัญของสหกรณ์และก็สมาชิกสมทบของสหกรณ์บุคคลในครอบครัวของสมาชิกสามัญไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสบุตรบิดามารดาหรือสมาชิก ในครอบครัวตนเองนะครับก็สามารถสมัครได้นะครับโดยสมัครด้วยตนเองค่าสมัครสี่สิบบาทค่าบำรุงสี่สิบบาทและก็เงินสงเคราะห์ล่วงหน้าอีก สี่พันแปดร้อย บาทรวมแล้วก็ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับคุ้มครอง หกแสน บาทหรือปีละ สี่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทหรือ สี่พันแปดร้อย นะครับสิบปีก็ สี่หมื่นแปดพัน แลกกับเงิน หกแสน ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับมาข่าวนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับทางสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูนครพนมจำกัดก็แจ้งข่าวดีมาบอกว่าทางสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยก็ได้มีประกาศออกฉบับที่ สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดนครพนมนะครับก็มีท่านภูวินโพธิสาขาเป็นประธานกรรมการนายแพทย์อุทัยตันสุวรรณเป็นรองประธานกรรมการพันตำรวจเอกเอกชัยนาถึงเป็นรองประธานกรรมการและก็มีกรรมการประกอบไปด้วยนายสันติสุนีนางสมบัติอุฝ่านายพิสมัยจันตะวังนางบุญมีกิจเจริญรุ่งเรืองนายใหม่คำพีระนายลำพึงพันเวียงนะครับและก็มีนายปรปรปริมัติทองโพกลางนะครับเป็นกรรมการและเลเฮรัญยิกมีสมภพอินทรียะเป็นกรรมการและเลขานุการรวมแล้วสิบเอ็ดท่านครับวันนี้หมดเวลาครับท่านเอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับขอบคุณท่านสมพงษ์นะครับคุกครักคุกครักวันนี้ <laughs> อ้าวก็ไม่เป็นไรนะครับก็มี วันดีวันไม่ดีนะเป็นเรื่องปกติเนาะนะครับแต่ว่าห้าที่แสดงเพื่อนครูนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับฟังไม่ทันก็ฟังทาง YouTube ที่เจริญพรอัพขึ้นไปทุกวันนะครับผ่านทาง ไลน์ผ่านทาง Facebook หรือจะทาง Facebook ไลน์ของลุงพร้อมนะครับถ้าจะจบรายการปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วก็ชมได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะตั้งแต่ตอนแรกเลย นะครับวันนี้ปฏิทินโหราศาสตร์นะครับที่เรานำมาเสนอทุกวันนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกห้าตรงกับวันพุธแรมสิบค่ำเดือนหกปีขานจศหนึ่งสามแปดสี่คศสองศูนย์สองสองวันนี้ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ตามตำราบอกว่าห้ามประกอบการมงคล ดาวจันทร์เกาะราชาเลิกและโคจรเข้าเกาะสมโนฤกษ์เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีคืนวันนี้ วันนี้ห้ามตั้งศาลพระภูมิตรงกับวันพานฤกษ์หรือเรียกว่าดิถีอายกรรมพลาย จัดเป็นดิถีห้ามประจำเดือนนะครับถึงแม้ฤกษ์บนฤกษ์ล่างตลอดจนกาลโยค จะดีพร้อม โบราณโบราณอาจารย์ท่านห้ามเดินทางและห้ามประกอบการมงคลทุกชนิดจึงเป็นรอบวันที่ควรทำงานไปตามปกติไม่ควรทำกิจใดเป็นพิเศษและเป็นระยะที่ การหลอกลวงต้มตุ๋นยังคงมีมากนะครับต้องฟังหูไว้หูพิจารณาไข้พิจารณาไตร่ตรองถึงความเป็นจริงกิจใดที่สำคัญสำคัญควรเลื่อนออกไปเป็นวันหน้าจะดีกว่าเพื่อความไม่ประมาทถือเสียว่าช้าๆได้พระสองเล่มงาม ข้อคิดวันนี้บอกว่าหากต้นไม้ล้มลงในดงป่า นะครับคนก็พากันข้ามตามประสงค์ <laughs> นะครับอ่ะเป็นข้อคิดดีๆนะครับเอาละครับมาที่ข้อมูลข่าวสารนะครับเมื่อวานนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านนาอินนาโอนาคพัฒนานะครับต้องขอขอบพระคุณท่านดรวีรพลสารบันนะครับท่านไปเยี่ยมไปให้กำลังใจลูกๆของเรานะครับชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม และก็ชั้นม หนึ่งนะครับของคุณครูชวนันท์คุณครู บุญชูคุณครูสมปองคุณครูณัฐสุดาแล้วก็น้องเอิญนักศึกษา มาฝึกสอนใหม่เนาะท่านก็ให้กำลังใจนะครับพูดปลุกระดม <laughs> เรียกว่าปลุกระดมลูกหลานใช่ไหมให้ตั้งจิตตั้งใจใน การเรียนนะครับท่านบอกว่าท่านจบด็อกเตอร์นะนะแล้วก็ผอ.ของเจ้าทุกคนก็จบด็อกเตอร์ไม่ใช่ง่ายๆเลยจะมาเล่นมาหัวอยู่บ่ได้เด้เราอะ <laughs> ขอบคุณนะครับแล้วก็วันนี้ใช่ไหมท่าน <coughs> โอ้ยวันนี้ต้อง ขอส่งความปรารถนาดีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับท่านดรวีรพลนะครับวันนี้เป็นวันเกิดของท่านใช่ไหมครบรอบเท่าไหร่ท่านห้าสิบเก้าปีเนาะห้าสิบเก้าปีปีหน้าก็หกสิบศูนย์หก นะครับเกษียณหลังผมปีนึงนะท่านเนาะโอ้ยสุดยอดสุดยอดในสมัยท่านเป็นผอ.เขตผมก็พูดกับท่านอยู่นะเมื่อวานบอกว่าโอ้นะครับคุณครูบาอาจารย์ตื่นเต้นมีได้รับเกียรติบัตรระดับภาค ระดับประเทศโอ้โหเรียกว่าเยอะเลยนะครับภายใต้การนำของท่านกับทีมงานท่านดรอมรรัตน์นะครับทางรองทุกท่านนะครับก็ศึกษานิเทศก็โอ้เยี่ยมเลยนะครับท่านรองนิรันดร์อยากมาหรือยัง <laughs> แข่งได้แข่งได้เขตสองนะท่านรองนิรันดร์เนี่ยครับไปอยู่ที่จังหวัดแพร่เนี่ยไปส่งบอกโอ้ยสิมาเลยได้ <laughs> ใช่ไหมมนตรี พอมนตรีไปเยี่ยมเมื่อวานนี้น้องชายนะครับไปเยี่ยมนะครับคุยพูดคุยกันแล้วก็เอาถือโอกาสมอบเสื้อให้เนาะเสื้อสีแดงนะครับจาก ที่ลึกเกษียณของพี่เด้อมนตรีเด้อน้องไก่น้องไก่น้องแม่นเนาะ <laughs> นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เขตพื้นที่ในช่วงนี้โอ้เรียกว่ารับรางวัลนะฮะครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นรองผอ.ผอ.โรงเรียนนี่สนุกกับการทำงานแล้วก็ได้กิตติบัตรนะครับไป ประกอบในการโอ้เรียกว่าเลื่อนวิทยาฐานะอะไรต่างๆเยอะแยะเลยเนาะใช่ไหมท่านนครราชเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดนะครับเอาก็ใครเกษียณอยู่ที่นี่เด้อท่านเด้อ ไม่ต้องย้ายไปหรอกย้ายเมื่อบ้านนะอยู่เขตสองนี่แหละนะครับใช่ไหมท่านพออัมพันธ์ <laughs> บิ๊กอัมพันธ์บิ๊กอัมพันธ์นี่เป็นยังไงไม่ไปประชุมอยู่ คำพอกท่าดอกแก้วนะครับถามรองเทพบอกว่าไม่สบายนะท่านเนาะเอาแข็งแรงแข็งแรง นะครับไม่เป็นไรหรอกคนหนุ่มเนาะอืม นิดๆหน่อยๆวันช่องวันก็เศร้าแล้วละเออนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับต้องขอบคุณท่านเลขานายกเนาะท่านจำเนียนวงศานุรักษ์นะครับที่เชิญทีมงานท่านพอบุญธรรมท่านบิ๊กชัดชัยนะครับไปร่วม ยินดีกับลูกหลานที่ได้ย้ายเนาะเสี่ยวเหยเกยฮักเพื่อนเด้เพื่อนนี่เพื่อนเรียน อ่า <coughs> วิทยาลัยพละศรีสะเกษใช่ไหมท่าน จำเนียนหรือว่าทองเพื่อนรักตั้งแต่เรียนโอ้ปิยะคุณ <laughs> ซอยอะไรนะ <laughs> นะครับเอาละครับมาที่แวดวงข่าวสารนะครับจาก ทาง Workpoint Today บอกว่ายูเครนพบสองร้อยศพในชั้นใต้ดิน ของซากอาคารเมืองมาริอูโปลโอ้ยสงครามนี่เนาะชัชชาติขอบคุณปารีนาท้าให้แข่งชิงนายกกับประยุทธ์ เผ <coughs> ยหยุดแค่นี้ หน้าที่เราคือการทำกทมนะรัฐมนตรีท่านก็เป็นมาแล้ว นะครับอาสาเข้ามาแล้วเอาไม่ต้องไปพูดมากหรอกนะครับรออะไร รอวันพิสูจน์จากการทำงานจริง คณะรัฐมนตรีเพิ่มสิทธิเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่อีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิพร้อมขยายเวลาถึงสามสิบกันยาหกห้าโอ้ ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกนะครับเผยวัคซีนฝีดาษลิงยังไม่จำเป็นเพราะการระบาดอยู่ในวงจำกัดแนะรักษาสุขอนามัยให้ดีช่วยป้องกันได้ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคาดกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับปรับคำแนะนำสวมหน้ากากอนามัยนำร่องบางพื้นที่นะครับโอ้ยถ้าเป็นไปได้ก็ถ้า เป็นนิสัยก็ดีนะนะครับเวลา เข้าไปยังห้างใหญ่ๆนะครับคนเยอะๆเนี่ยใส่แล้วดีล่ะ คณะรัฐมนตรีไฟเขียว รามาธนารักษ์ ที่พักผู้สูงอายุจังหวัดสมุทรปราการ วงเงินกว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท ไฟเซอร์เผยวัคซีนมีประสิทธิภาพป้องกันโควิด สิบเก้า ในเด็กเล็ก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉีดวัคซีนเมื่อเช้านี้ก็ฟังข่าวจากลุงพร้อมใช่ไหม นะครับเข็มสามนี่เยี่ยมเลยนะครับเป็นเข็มกระตุ้นชัชชาติแก้รถติดรัชดาราชพฤกษ์พบโครงการล่าช้ากว่าหกร้อยวันชี้กรุงเทพมหานครต้องเร่งคืนพื้นผิวถนนนะครับ มาที่ The Standard นะครับ The Standard มีเสียงขึ้นมาก่อนใช่ไหม วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นะครับวันนี้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์ที่สองในรัชกาลที่สี่นะครับ The Standard นะครับบอกว่าสุชาติแกนนำพลังประชารัฐยินดีชัชชาตินั่งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ขอทำตามสัญญาที่หาเสียงไว้นะครับทำไม่ได้นะครับประชาชนก็จะลงโทษเองนะใช่ไหม Financial Times ตีข่าวโด คอนผู้ร่วมก่อตั้งเหรียญลูน่ากลายเป็นคนที่ถูกที่ถูกเกลียดชังที่สุดในเกาหลีใต้ส่วนหนึ่งมาจากฝีปากล้วนๆนี่ช็อก ช็อกนักข่าวรุดสอบเทียร่าในสิงคโปร์ ไม่พบ เปิดดำเนินการแต่อย่างใดหรืออาจเป็นเพียงแค่ paper company นี่ติดตามนะฮะอยากทราบรายละเอียดก็ไปดูที่เพจ The Standard นะครับมาที่หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับกรุงเทพธุรกิจวันนี้นะครับความยินยอมนะฮะตามร่างกฎหมายลำดับรอง พี ดี พี เอ เอารายละเอียดไปยังไงไปอ่านดู พาดข่าวหน้าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจวันนี้ บี ที เอส จ่อถกผู้ว่าคนใหม่ชัชชาติยันเข้าพระราชบัญญัติร่วมทุนประยุทธ์โยนกรุงเทพมหานครชี้สายสีเขียวนะครับ <coughs> จีนเล็งออกมาตรการลดภาษีเยียวยาภาคธุรกิจหลังถูกกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ ประธาน อี ซี บี มองบิตคอยน์ไร้ค่านะครับไม่มีมูลค่าทรัพย์ที่แท้จริง โครงการอาหารโลกนะครับรอความช่วยเหลือจากอีลอน มัสก์ ดับเบิลยู เอช โอ คุมระบาดฝีดาษลิงได้นะครับหลังติดเชื้อนอกแอฟริกาหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราย องค์กรโลกเตือนพิษสงครามราคาอาหารพุ่งฉุดเศรษฐกิจโลกทรุดโอ้โหนี่ฟังข่าวประเทศศรีลังกานี่นะขาดแคลนอาหารทั้งน้ำมันด้วยนี่โอ้ยนะครับ เอาละครับห้านาทีสำหรับเพื่อนครูวันนี้นะครับก็คงจะ มีข่าวเสริมเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเรามีทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกวันอยู่แล้วในการนำเสนอข้อมูลนะครับเสริมเติมเต็มจากห้านาทีสำหรับเพื่อนครู วันนี้คุณพี่สมยศนะครับผอ.กศน.อัดหลายอำเภอนะครับตอนนี้อยู่ที่อากาศใช่ไหมก็มีข้อคิดบอกว่าพอดีอยู่ที่พอใจ ต่อให้แสนดียังไงหากว่าไม่พอใจก็ยังไม่พอดี อย่ารำคาญคนที่ทักทายคุณในทุกเช้า เพราะไม่เอ่อเพราะมีไม่กี่คนหรอกที่ตื่นขึ้นมาก็นึกถึงคุณเป็นคนแรกโอ้ใช่เลยนะนี่ ไลน์ดีมากนะเรามีเพื่อนมีฝูงเนาะด้วยรักและปรารถนาดีจากผมเจริญพรคำจารย์นะครับสมพงษ์อุมาวันพร้อมพันธ์กุลภาวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ